5 คำอธิษฐานต้องห้าม อย่าขอพรแบบนี้ จะกลับกลายเป็นภัยต่อตัวเอง สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ช่องครูกฎก็มีเรื่องราว ที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้ว อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ท่านผู้ฟังครับ เชื่อได้เลยว่า คนไทยส่วนใหญ่ เวลาไหว้พระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็มักจะขอพรเพื่อให้เป็นสิริมงคลกับชีวิตตัวเอง ทั้งขอให้มีความสุข ขอให้มีชีวิตเจริญก้าวหน้า รวมไปถึงเรื่องต่างๆ แม้กระทั่งความรักโชคลาภ ซึ่งบางครั้งก็อาจจะไม่ทันได้รู้ว่า การขอพรในบางสิ่งอาจส่งผลลบมากกว่าผลดี และความเป็นจริงแล้ว ก็มีคำอธิษฐานที่ต้องห้ามด้วย ส่วนจะมีอะไรบ้างนั้น ตามมาฟังพร้อมๆกันครับ 1. ขอให้เป็นคู่กันทุกภพทุกชาติ หลายคนเวลามีความรักที่สมหวัง มีความสุข ไปด้วยกันได้ดี มีความผูกพันกับคู่รัก ก็มักอยากจะให้เขาอยู่กับเราตลอดไป ไม่ว่าภพชาติไหนๆ จึงอธิษฐานจิตขอให้ได้เกิดมาเป็นคู่กันอีกทุกชาติไป การอธิษฐานอย่างนี้ มีโอกาสจะได้รับผลที่ไม่ค่อยสวยงามอย่างที่จินตนาการเอาไว้ เช่น ในชาติต่อไปเรากับเขาอาจเกิดมานับถือคนละศาสนากัน และมีศรัทธาสูงในศาสนาของตน แต่ด้วยผลของคำอธิษฐานก็จะบีบคั้นให้คนทั้งคู่ต้องมารักกัน แต่งงานกัน สุดท้ายก็จะกลายเป็นความทุกข์ เพราะความแตกต่างทางศาสนา มักนำพามาซึ่งความไม่ลงรอยกัน หรือถ้าเรากับเขาเกิดมามีเพศเดียวกัน ในถิ่นที่สังคมไม่ยอมรับ เรื่องนี้ก็จะทำให้เกิดรักร่วมเพศ ที่ต้องคอยแต่หลบๆซ่อนๆ และมีความทรมานเป็นอย่างยิ่ง 2. ขอให้มีคนรักมีคนเมตตามากๆคำอธิษฐานนี้ฟังเผินๆเหมือนจะดีแต่ความจริงแล้ว คำอธิษฐานแบบนี้สามารถส่งผลให้เรา มีคนรักคนเมตตา และพยายามทำดีกับเราหลายคนจนอาจทำให้เราไขว้เขว หรือทำให้คู่รักของเราไม่พอใจ ซึ่งจะทำให้ความรักที่ดีอยู่แล้ว พังทลายลงได้ หรือถ้าเรากับเขามาเจอกัน ในตอนที่ต่างคนต่างมีคู่ครองอยู่แล้ว คำอธิษฐานที่เคยตั้งเอาไว้ก็จะส่งผลให้หักห้ามใจไม่ได้ แล้วกลายเป็นชู้รักที่ทำบาป และทำลายครอบครัวของฝ่ายทั้งสองฝ่าย 3. ขออย่าให้เจอกันอีกเลย ท่านผู้ฟังครับ เวลาที่เราเกลียดใครบางคน คนส่วนหนึ่งมักจะอธิบายอธิษฐานแบบนี้ ซึ่งมีการอธิษฐานที่ตั้งอยู่บนจิตที่มีโทสะแฝงอยู่ หรือพูดได้ว่าเป็นจิตที่ผูกความโกรธเอาไว้ ซึ่งจะไม่ได้ทำให้เราห่างไกลจากคนนั้น ตรงกันข้าม จิตแบบนี้จะยิ่งทำให้เราผูกติดกับเขา และมีโอกาสพบเจอกันในชาติต่อๆไปอีกหลายชาติ และด้วยจิตที่ผูกโกรธนั้น ก็จะทำให้ชาติอื่นๆของเรา จะเป็นฝ่ายทำไม่ดีกับเขา ทำให้เขาโกรธผูกอาฆาตพยาบาทกับเรา แล้วจะตามจองเวรกันไปไม่รู้จักจบจักสิ้น ทางที่ดีโกรธเกลียดใครขอให้แผ่เมตตาให้เขาจะดีกว่า 4. ขอให้ทำอะไรก็ร่ำรวยประสบความสำเร็จ แม้ความสำเร็จและความร่ำรวยจะเป็นสิ่งที่ใครๆก็พึงปรารถนา แต่การอธิษฐานขอให้ร่ำรวย โดยไม่กล่าวให้ครอบคลุม อาจทำให้เราหลงผิด ไปทำอาชีพที่ผิดกฎหมาย หรืออาชีพที่ได้บาป แล้วคำอธิษฐานนั้นก็จะส่งผลให้เรา ประสบความสำเร็จอย่างมากมาย ในอาชีพที่ผิดกฎหมาย ทำให้เราได้บาปมากมายมหาศาล เหมือนอย่างเช่น มหาเศรษฐีบางคน ที่ประสบความสำเร็จในอาชีพที่ได้บาป เพราะเขามีบุญแต่เลือกอาชีพผิด 5. ขอให้ศัตรูแพ้และพินาศไป คำอธิษฐานแบบนี้ตั้งอยู่บนจิตที่มีความโกรธและอาฆาต อยากให้ผู้อื่นชิบหายล่มจม ถือเป็นจิตที่มีอกุศล เราจะได้บาปจากการมีความคิดดังกล่าว และการอธิษฐานเช่นนี้ ก็ไม่ต่างจากการสาปแช่งผู้อื่น ซึ่งจะส่งผลให้เราเป็นคนพ่ายแพ้และพินาศเสียเอง อย่างไรก็ตามคำอธิษฐานเป็นสิ่งที่ช่วยให้จิตใจของเราสงบ มีสติ แต่ความเป็นจริงคือชีวิตต้องเดินต่อไปด้วยตัวเอง หากอยากให้ชีวิตดีก็ต้องหมั่นทำความดี หากอยากรวยก็ต้องขยันทำงานที่สุจริต หากอยากมีความสุขกับชีวิตคู่ ก็ต้องมีสติในการดำเนินชีวิตนั่นเอง ท่านผู้ฟังครับ เวลาทำบุญให้อธิษฐานแบบนี้จะดีกว่า และดีแก่ตัวเรา หลายๆคนที่หันเข้าหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ คุณรู้ไหมว่า อธิษฐานแบบไหนถึงจะส่งผลดีกับตัวเรา คำอธิษฐาน เวลาทำบุญ คำอธิษฐานเวลาทำบุญ ให้ขอบุญจากธรรมทานสังฆทานหรือว่าวิหารทานนี้ จงถึงแก่เจ้ากรรมนายเวร และผู้ปกปักรักษา ดูแลช่วยเหลือข้าพเจ้า และครอบครัวที่มีมาถึงทุกภพทุกภูมิ ขอบุญนี้จงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้า เข้าถึงพระนิพพานในชาติปัจจุบัน หากไม่ถึงเพียงใด ขอให้คำว่าไม่มี ไม่รู้ ในสิ่งที่ดี จงอย่าได้ปรากฏแก่ข้าพเจ้า ขอให้เกิดในภพภูมิ เขตประเทศที่มีพระพุทธศาสนา ประดิษฐานอย่างมั่นคง และได้ศึกษาพระธรรม ได้อย่างเข้าใจถ่องแท้ ลึกซึ้ง ตลอดจนกว่าจะเข้าพระนิพพานด้วยเถิด ขอท่านพระยายมราช จงเป็นสักขีพยานในการบำเพ็ญบุญของข้าพเจ้าในครั้งนี้ด้วยเถิด องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตรัสเอาไว้ว่า การให้ธรรมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง ครับก็ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามากดติดตามรับชมรับฟังในช่องครูกลด แชนแนลนะครับ หวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย สุดท้ายนี้ครูกลดก็ขออำนาจคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คุณพระศรีอริยเมตไตรจงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟัง จงมีแต่ความสุขและความเจริญ สำหรับวันนี้ครูกลดต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ